เอา้าวยอดสบายดีพี่น้องมีกลับมาพาพี่น้องมาเลาะมึงจะปั่นเขาเนาะงนี่เนาะตรงน,งงนาโอ้หลายคนเด้เมือนกันเต็มเลยมือนเนี่ย <c oughs> เด้อเราหร้องใดเมื่อปั่น ทบ้านดีกว่าเดีวุเน้องเลยก็เาลายีนี้ก็เริ่มปั่นนะคุณน้องคนยังมาบวเฟิดเลยเดี๋ยวจะน้อยเต็มนี่เดี๋ยวจะน้อยก็จะมาเลยน้องก็กำลังมาเนาะมา้เริ่มได้เลนเีปั่น

คนเต็มบัดเนี่ยยกปราเข้าก็มีเเอาข้าททิมข้ารลดปั่นก็นมีนั่งเบิ้งก็มีคนหลายล้วได้บันเห็นว่าเต็มมาเลยเจ้ามาเมืล่ลไรมาสวยกันพูดเดียวกัแล้วพูดรถไถมาเอาเขา ย,ยูต่ำเลยวะต่ำเต็นเลยอะยังห่ไย้ลพิงเอ้ยยืนอยู่ห้านได้ั <c oughs> นกไปพวกไปอยู่ห้านก่อน Hoi, zoek op uw kwam, meneer. นี่อ๋อตอนนี้ใกล้ๆเสร็จแล้วละ6คันเฟืองเสร็จแล้วคิดสรุออนใช่เรียบแล้วนาะี่สำเร็จแล้วขึ้นแล้วขึ้นไปพอคิดสรุเด้อ yeah Ow, ow.